บางคนเนาะก็มาทำมาหากินกับความเห็นใจความขี้สงสารความเมตตาของคนไทยคือมาประกอบเป็นอาชีพขอทานเลยก็ว่าได้นะคุณอ๋อง
ฮะ คือ
อืม
บางท่านบอกว่าโอ้ขอทานน่าสงสารแต่เวลาใส่เนี่ยเมื่อก่อนเหรียญไงเดี๋ยวนี้เวลาก้มลงไปนี่แบงค์ร้อยยังมีนะ
ค่ะ โอ้นะ
แล้วเขานั่งวันวันหนึ่งเนี่ยผมจำได้แต่โอ้เป็นสิบสิบปีตั้งแต่ยังเด็กอะรายการทีวีก็ถ่ายทำมาตลอดขอทานวันหนึ่งได้เป็นพันเดือนหนึ่งได้หลายหมื่นแต่จากวันนั้นจนวันนี้เนี่ยปัญหาก็ไม่ได้ถูกแก้ไขและหนำซ้ำกลายเป็นตอนนี้เป็นขอทานต่างด้าว
ค่ะ อืม ใช่ค่ะแล้วก็รายได้เนี่ยอย่างที่คุณอ๋องบอกว่าเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยนะคะบางทีบางเจ้าบางรายขยับเป็นล้านเลยนะคะคือทางตำรวจเองเนี่ยก็ไปไล่ตรวจสอบแล้วก็ไปเจอนะคะขอทานต่างด้าวลักลอบเข้ามาประกอบอาชีพในไทยเยอะมากที่เห็นนี้เป็นขอทานซึ่งเป็นคนจีนแต่ที่ตำรวจเนี่ยพอหลังจากที่มีการตระเวนกวดขันแล้วก็ไล่จับกันเนี่ยนะคะปรากฏว่ามีทั้งคนจีนแล้วก็มีทั้งต่างด้าวอย่างเช่นกัมพูชาลาวมากันเยอะมากค่ะผู้บังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะคะพลตำรวจตรีประสาทเขมประสิทธิ์เนี่ยท่านบอกว่าท่านได้กำชับแล้วก็ร่วมมือกับทางพม.สน.ในท้องถิ่นเนี่ยนะคะสน.ลุมพินี เขาไปตรวจที่สุขุมวิทแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงคือปรากฏไปเจอจริงๆที่ริมถนนสุขุมวิทแถวแถวสถานีรถไฟฟ้านานาคลองเตยเนี่ยค่ะไปเจอคนเนี่ยมีเด็กอยู่ด้วยแล้วลักษณะเนี่ยนะคะเข้าไปปุ๊บเนี่ยเอาเด็กมาร่วมขอทานซึ่งก็ไม่ได้ไปสืบทราบหรอกนะว่าสรุปแล้วเด็กเนี่ยเป็นลูกแท้ๆหรือว่าอยู่ในกระบวนการค้ามนุษย์แล้วก็มาร่วมขอทานก็เลยเข้าไปตรวจสอบไปเจอชาวลาวสองคนชาวกัมพูชาสองคนเขาสารภาพว่าเขาแอบเข้ามาในไทยลักลอบเข้ามาเข้ามาเนี่ยตั้งใจมาขอทานเลยเพราะสบายรายได้ก็ดีในการใช้ชีวิตเบื้องต้นก็เอาไปขยายผลว่ามีใครเกี่ยวข้องบ้างนะคะแล้วก็มีการแสวงหาผลประโยชน์จากการขอทานของคนต่างด้าวกลุ่มนี้หรือเปล่ามีมีเครือข่ายหรือเปล่าว่าง่ายๆก็แจ้งข้อหาไปนะคะว่าเป็นบุคคลต่างด้าวเดินทางและอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตไม่ผ่านการตรวจของพนักงานตม.ก็เรียกได้ว่าก็โดนดำเนินคดีกันไปอันนี้มันเป็นปลายเหตุไงแต่เราไม่รู้ว่าต้นเหตุจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นกระบวนการนะก่อนหน้านี้ที่เคยรายงานกันมาเนี่ยเอารถมาส่งมีเวลา
ฮะ อืม ฮะ
มีมารับด้วยแล้วก็ตรวจสอบยอดเงินที่ได้ด้วย
ครับ
แล้วก็มีการมีที่พักให้ด้วย
คือ <coughs> ถ้าแบบนี้ต้องมีกระบวนการ
อืม
มันต้องมีคนอยู่เบื้องหลัง
ค่ะ
คอยบริหารจัดการอ่ะท่านผู้ชมนึกเล่นๆนะ <coughs> ถ้าเป็นคนทำมาหากินแต่ได้ค่าจ้างขั้นต่ำวันละหนึ่งอ่ะผมให้เต็มที่เลยสามร้อยห้าสิบจะได้คูณง่ายๆ
สามร้อยอ่าค่ะ
คูณด้วยยี่สิบหกทำงานสามร้อยสิบคูณยี่สิบหกเดือนหนึ่ง เก้าพันหนึ่งร้อย บาท
ค่ะ
พวกนี้ขอทานวันละเป็นหมื่น มันต่างกันขนาดนี้ฮะแต่ถามว่ามันผิดกฎหมายก็ต้องเข้าไปดูแล และพอไปจับเนี่ยปรากฏอ้าวไม่ใช่คนไทยอีกเป็นต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองบ้างอาจจะลามไปถึงเรื่องของกรณีค้ามนุษย์เพราะว่ามีขบวนการจัดหาจัดทำบ้างเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นคุณกันจอมพลังก็ประสานเลยตำรวจหลายพื้นที่ฮะติดตามจับกลุ่มขอทาน อันนี้ที่ไปเจอเขาเป็นกลุ่มชาวจีนฮะบอกแต่ละคนหน้าเนี่ยแหลกเหลวเลยนะคล้ายๆโดนรอยไหม้หรือว่าโดนน้ำกรดสาดหน้าไปนั่งขอทานตามที่ท่องเที่ยว รายได้บอกตกวันละกว่าหมื่นบาทอะ นี่คนค่าจ้างขั้นต่ำทำงานทั้งเดือนยังไม่ได้เลยนะท่านผู้ชมฮะเขาบอกคนไทยก็ตกใจว่าเอ๊ะมันมีการทำมาหากินกันแบบนี้ด้วยหรือ เพราะผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับพลตำรวจโทอิทธิพลก็บอกว่าสั่งเลยฮะให้ทางตม.ทั่วประเทศไปตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าเขาเข้ามาใช้บ้านเราเนี่ยทำมาหากินยังไงแล้วหลักของกฎหมายนะต้องโทษเนี่ยมีความผิดก็คือต้องถูกเพิกถอนวีซ่า ทีนี้ผู้ต้องหานะครับที่เป็นคนคนจีนที่มาขอทานเนี่ยนะสน.บางพลัดจับได้หน้าห้างแห่งหนึ่งย่านปิ่นเกล้า
นี่คนนี้
อ่า
ค่ะ
ไปตรวจสอบเอกสารครับปรากฏว่า เข้าไทยมาไม่ถึงปีฮะวีซ่านักท่องเที่ยวใช้วีซ่าเที่ยวเข้ามาก่อนนะ แล้วก็ไปสมัครฮะสมัครเรียนที่วิทยาลัยแห่งหนึ่งก็เลยเปลี่ยนฮะจากนักท่องเที่ยวมาเป็นนักเรียน แล้วขอทานจีนคนนี้เข้าเรียนแบบออนไลน์ฮะมีภาพการเข้าเรียนเนี่ยยืนยันตลอดเพราะออนไลน์ใช่ไหมคุณจากที่ไหนก็ได้อะแล้วใช้คอมใช้มือถือเข้าไปว่าเรามีส่วนหนึ่งกับการเรียนแล้วทีนี้ถูกตำรวจจับเพราะไปขอทานในพื้นที่กรุงเทพก็บอกผิดวัตถุประสงค์คือคุณถือท่องเที่ยวเข้ามาแล้วคุณมาเรียนแต่คุณมาขอทานน่ะตอนนี้ก็กำลังเพิกถอนวีซ่านะครับแล้วก็เดี๋ยวผลักดันกลับประเทศส่วนประเด็นว่าเอ๊ะทำไมผู้หญิงคนนี้เดินทางเข้ามาพัวพันกับกลุ่มตำรวจกับตม.หรือเปล่าเอื้อประโยชน์จีนเทาหรือเปล่าที่ถูกดำเนินการไปตรวจสอบแล้วเนี่ยทางตำรวจบอกไม่เกี่ยวข้องกันเพราะว่าผู้หญิงคนนี้เข้าไทยมายังไม่ถึงปีใช้เอกสารเดินทางถูกต้องทุกอย่าง
ค่ะ
ทีนี้คือมันผิดหมดนะท่านผู้ชมนะจริงๆคนไทยก็ไม่ได้นะ
อืม
เวลาเห็นก็ต้องเป็นหูเป็นตาแต่คือบางทีก็งงว่าเจ้าหน้าที่ไม่ผ่านกันเหรอฮะเวลาแบบคนทั่วไปเห็นเจ้าหน้าที่ไม่เห็นเหรอฮะ
ค่ะ เออนี่ในในในช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่เขาไปตรวจค้นกระเป๋า
อ่า
กระเป๋านี่คุณผู้ชมสังเกตนะกระเป๋าสีน้ำเงินยี่ห้อนี้นะกลายเป็นว่าพอตำรวจขยายผลไปจับขอทานชาวจีนซึ่งเป็นผู้ชายเป็นบุคคลอื่นเห็นเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยไปดักจับแถวสุขุมวิทแล้วก็เจอเนี่ยแหละค่ะคือนับนับแล้วเนี่ยเป็นหมื่นนะคุณ
อ่า โหนี่เงินนะ อ่า
แบงค์ยี่สิบเหรียญต่างๆเนี่ยนะคะได้เป็นหมื่นนะต่อวันค่ะแล้วก็เขาพบว่าเป็นกระบวนการด้วยเนื่องจากว่าตอนที่ไปจับกุมเนี่ยมีคนไทยซึ่งพูดภาษาจีนได้เข้ามาประสานงานเข้ามาช่วยเหลือแต่ว่าพอมีการติดต่อประสานงานไปหลังจากนี้ผู้หญิงคนนั้นหายไปแล้ว
ฮะ
ไม่รู้ว่ามีความเชื่อมโยงหรือทำเป็นกระบวนการอะไรอย่างไรนะคะแต่ว่าเรื่องนี้เองเนี่ยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์คุณวราวุฒิศิลปะอาชาเองเนี่ยไปตรวจสอบแล้วนะคะแล้วก็บอกว่าข่าวที่ขอทานจีนไปเจอในหลายพื้นที่ท่านคาดว่า อาจจะเป็นเหยื่อของขบวนการค้ามนุษย์ข้ามชาตินะคะตอนนี้เนี่ยทางพม.มีการประสานกับทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานความมั่นคงมหาดไทยตำรวจ ท่านรัฐมนตรีบอกว่าถ้าเป็นคนไทยมันจะไม่ค่อยซับซ้อนหรอกเพราะว่ามันมีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของขอทานอยู่แล้วพม.เนี่ยจะรับไปดูแลแต่ถ้าเกิดว่าเป็นต่างชาติเนี่ยนะคะมันจะยุ่งขึ้นไปหน่อยหนึ่งเพราะว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายพาสปอร์ตหมดอายุก็จะมีกฎหมายฉบับอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องขอทานในประเทศไทยทุกพื้นที่ท่านยืนยันนะว่าผิดกฎหมายไทยให้ความสำคัญเรื่องการค้ามนุษย์ค่ะมีการประชุมมีการติดตามความคืบหน้าอยู่เสมอกระทรวงแรงงานเจ้าหน้าที่ตำรวจพม.เนี่ยทำทุกอย่างอย่างเข้มงวดเพราะฉะนั้นประเด็นการค้ามนุษย์เนี่ยต้องสอบต่อว่าในแต่ละกรณีพบเนี่ยมันใกล้เคียงกันหรือเปล่าคนที่อยู่ในคราบของชุดนักศึกษาที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้มันคล้ายๆกันนะต้องไปดูว่ามันเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงและเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการค้ามนุษย์หรือไม่ค่ะ
ถ้าหากว่าท่านใดนะครับพบกรณีการขอทานที่ใดก็แล้วแต่นะครับขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับเพราะว่าการขอทานเป็นการทำไม่ถูกต้องตามกฎหมายส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพื้นที่ที่มีคนพลุกพล่านนะครับเพราะว่าโอกาสที่จะได้นักท่องเที่ยวได้เงินรายได้จากขอทานนั้นก็จะมากกว่าดังนั้นก็ขอให้ทุกท่านนะครับช่วยเป็นหูเป็นตาและถ้าพบเห็นก็ขอให้แจ้งได้มาที่สายด่วนของพม.นะครับหนึ่งสามศูนย์ศูนย์นะครับซึ่งศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชนขณะนี้เราก็เตรียมพร้อมจะแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วนนะครับ
เอาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าไปเจอขอทานในลักษณะนี้นะคะให้โทรแจ้งสายด่วนพม.หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ประชาชนบางคนบอกว่าเอ้ยเจอแต่ไม่รู้จะแจ้งที่ไหนกดไปเลยหนึ่งสามศูนย์ศูนย์นะคะเดี๋ยวเขาจะมีการสอบถามข้อมูลแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยลงไปดูซิว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวหรือผิดกฎหมายในรูปแบบไหนกันบ้างนะคะส่วนกรณีดังกล่าวเนี่ยมันจะเกิดเพราะว่าเอ้ยเราฟรีวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวจีนหรือเปล่าเลยเป็นช่องโหว่ให้เข้ามาทำอาชีพที่ผิดกฎหมายในไทยแบบนี้ท่านรัฐมนตรีวราวุฒิบอกว่ากรณีที่พบเนี่ยหนังสือเดินทางมันหมดอายุไปแล้วฟรีวีซ่าหรือไม่ก็เข้าประเทศไม่ได้ก็ต้องสอบสวนกันว่าเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบการเข้าเมืองเนี่ยเข้ามาได้ยังไงถ้าเกิดว่าการเข้าเมืองด้วยมาตรการฟรีวีซ่าตม.เองก็ต้องมีวิจารณญาณพอสมควรที่เจอบุคคลเข้ามาแล้วต้องสงสัยนะคะอันนี้ก็มีการตั้งคำถามแบบนี้กันเอาลองไปฟังเสียงท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เมื่อหมดก็จะวีซ่าฟรีหรือไม่ฟรีนั้นเนี่ยถ้าหากว่าพาสปอร์ตหมดอายุอย่างไรก็เข้าประเทศไม่ได้ก็คงต้องสืบสวนกันไปนะครับว่าเจ้าหน้าที่มีการ ได้ตรวจสอบนะครับต้องให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบก่อนว่าเข้าเมืองมาได้อย่างไรนะครับส่วนประเด็นของการ เข้าเมืองนะครับถ้าหากว่าโดยฟรีวีซ่านั้นเนี่ยต้องเรียนว่าเจ้าหน้าที่ตม.ผมเชื่อว่า คงจะมีวิจารณญาณพอสมควรนะครับถ้าหากว่าเจอลักษณะบุคคลที่เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรที่ต้องสงสัยคงจะต้องมีการตั้งคำถามกันก่อนไม่น่าจะเกี่ยวกันนะครับ
คือประเด็นนี้ก็มีข้อสงสัยว่าเอ้ยเราจะถูกจับตาในเรื่องของการค้ามนุษย์หรือเปล่า แล้วก็ถูกจัดอันดับการค้ามนุษย์ลดลงหรือเปล่า ท่านรัฐมนตรีบอกว่าตอนนี้ไทยเนี่ยอยู่ใน tier สอง ซึ่งก็ถือว่าอยู่ในระดับปานกลาง ที่ผ่านมาก็ทำงานอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็พยายามที่จะเลื่อนสถานะเป็น tier หนึ่งให้ได้โดยเร็ว เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นขอทาน แล้วก็อีกหลาย ๆ เรื่องที่เป็นหัวใจสำคัญเนี่ยนะคะ พยายามที่จะเร่งผลักดันอยู่เพื่อทำยังไงก็ได้ เราอยากจะไปอยู่ tier หนึ่งอะค่ะ ให้กำลังใจนะคะ